สาขาน้อยอ่ะ
ดูดิ ไข่หวานอื้อหือหัวใจขาดครึ่ง หัวใจขาดครึ่งไปแล้ว
อืมแล้วเปิดเพลงต้องไม่จินด้วยโอ้โหใช่เลย
โหเผ็ดอ่ะหนูน้ำตาไหลได้
นี่เขาเปิดเพลงนี่นะเนี่ย
ฮะ
ดูดดังคุณเขา
อ๋อเพลงแปลงเหรอ
หรือจะไปไม่ใช่คนไทยอ่ะซื้อลิขสิทธิ์มาจริงเพลงของเติ้ล
ช้อนช้อนช้อน น้ำตาละแตกได้อะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
น้ำตาแตกได้อะ
อัดคลิปเหรอ
yes
อืมถ้าถ่ายหน้าใกล้ๆอ่ะหน้าไม่สวย
ป้อนหน่อยดิ
อืมเอานี้ไหมนะ
ไม่เอา
ไม่เอาหน่อยเหรอจะได้ฉลาด ไม่ได้ลืม
อร่อยอ่ะ
ไม่อยากให้ที่รักแบบความจำดีอ่ะ จะได้จำเขาได้นานๆความจำสั้นแต่รักฉันยาวนะจ๊ะ